ปลาน้อยก็หลายตัวนี่พ่อ
ว่าหลายว่าเป็น ว่าปลาดุกมาก่อน
ฮะ
อันนี้ปลาดุกมาก่อน กินมันก่อน
ปลาน้อยหลายอยู่
ปลากระโดดด้วย
มันปลาดุก อู้ ตัวใหญ่เลยปลาดุกนี่พ่อ สิยากหยัง น้ำมาเล่นอยู่นี่นี่ตัววิน
น้ำเล็ก
ไปเล่นหยังอันเสียเงิน แฮงใสอันนี้ แฮงใสก็อยู่พุ่นตัวนี้
ว่าหลาย ปล่อยว่าปลาดุก
โอ้
ปลาดุกตัวใหญ่เลย พอขึ้นมาแล้ว
ตอนนั้นแม่ไข่ก็มีวะ
ฮะ
แม่ไข่เอาไว้ก่อนเด้อครับ
แม่ปลาดุกอะ
ครับ ไข่ก็มีนะ แม่ไข่เมื่อกี้นี่
นั่นน่ะ ไม่ใช่จริง อ๋อ ปลาดุก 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 นี่ล่ะ หายแล้วปลาดุกตัวใหญ่พ่อ นี่ล่ะ
โอ้ ดำปึ๊ดเลยปลา
มันก็ดำเหมือนกันอะ อาหารปลาดุกนี่เลย
เอาเบิ่งขึ้นน้อยๆ นี่นอน
นี่เด้อพี่ ดำปิดเลย
ปลาดุกที่มันออกจากนี่เห็นป่ะพ่อ อ๋อ
มันออกแล้วมันขาดต้องปล่อยไว้นั่น เมื่อตัวน้อยบ่กินนั่นนะ
ครับ
เพราะถ้าตัวน้อยหลายก็บ่ได้ปล่อยมันหมด ช่วงหนึ่งว่าหว่านกินอยู่เนาะ เราหว่านเขา
พ่อ ปลาดุกหายไปไหนพ่อ ปลาดุกว่าไม่เอาเด้อ ปลาดุก
ปลา
อ่ะ เห็นไหม กลางเนี่ย หลายตัว ตัวใหญ่ไปเลย
ตัวใหญ่ไปอยู่อะ พี่มาหว่านทางพี้วิน
ต้องก่อน ต้องก่อน
เยอะมากเลย
มันจะมีไก่และปลาตื่นอยู่เบิ่งปลามัน
เลย ถึงจะปลาน้อยมาดิ จะเอาอาหารหลอกปลาวันให้
มาหลังตื่น
เรียบร้อย ถือแล้วตัวนึง จะจมไหเฮาในใจนะ มาจับของมันไป
ข้ามเนาะ
ติดบ่ อยู่นะพี่ ติดบ่พ่อ
โอ้ ปลานิล
หรือปลานิลตัวนี้
ปลาดุกอะ อ่ะ
ปลานิล
เอาบ่
ใหญ่
กินแลงบ่ เอาตัวน้อยก็ได้เนาะ
กำลังใหญ่นะครับ นี่มันท้องบ่พ่อนี่ ท้องบ่
ท้องบ่ มันกิน
อาหารบ่
โอ้ย มันดีถึงพันเลยนะ กดยาก
พี่นะอาหารติดมานำก็มี จักจังได๋วินร้านอาหาร